สวัสดีครับนักเรียน โอเคครับสำหรับข้อนี้ก็คือข้อที่ ยี่สิบห้า แล้วครับทำไปพร้อมกันนะ ทดสอบสาร สี่ ชนิดครับ ด้วยสารละลาย สาม ชนิด ได้ผลการทดสอบดังตาราง จากข้อมูลข้อสรุปใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้อง โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูนะครับว่าในตารางเนี่ยเขาให้ข้อมูลอะไรมาบ้าง เริ่มจากชนิดของสารนะครับ เป็นสาร A B C และ D สิ่งที่เขาให้มานะครับ สาร A B C และ D เหล่านี้ก็จะไปทดสอบกับสารละลายต่างๆ ที่เขาเตรียมให้ อย่างเช่น สารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตในเบส สารละลายไอโอดีน และสารละลายเบเนดิกครับ เรามาไล่ไปทีละตัวดีกว่า เริ่มจากสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตในเบสครับ คำว่าคอปเปอร์ซัลเฟตในเบสนี้นะครับ ปกติแล้วเราจะคุ้นในชื่อของสารละลายไบยูเรตซึ่งสารละลายไบยูเรตนี้นะครับ จะทำหน้าที่ในการทดสอบพวกของโปรตีน โอเคไหม งั้นเดี๋ยวไล่ไปดูเลยนะครับ ปกติแล้วนะครับคอปเปอร์ซัลเฟตนะครับจะมีสีฟ้า แล้วถ้ามีโปรตีนนะครับ มันจะเกิดการเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีม่วง นั่นหมายความว่าเราพบแล้วตรงนี้ครับ มีโปรตีนอยู่ เขียนเลย ตรงนี้มีโปรตีนนะ สารสี่ ต่อมาครับสารละลายไอโอดีน สารละลายไอโอดีนนี้นะครับ ใช้ทดสอบอะไรครับนักเรียน เขียนก่อนเลย ใช้ทดสอบสารจำพวกของแป้งถูกไหมครับ และให้เราพิจารณานะครับ ในกรณีที่เราไม่เติมกรดนะ ปกติทดสอบไอโอดีนเขาไม่ต้องเติมกรดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ มีการเปลี่ยนนะครับ ปกติสารละลายไอโอดีนก็เป็นสีน้ำตาลถูกไหม แล้วถ้ามีการเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน เป็นสีดำเข้มอะไรแบบนี้ชัดเจนครับ แสดงว่ามันมีแป้งอยู่ ดังนั้นอันที่สองครับก็คือแป้งนะ เจอละ อันนี้สีน้ำตาลก็ไม่เปลี่ยน อันนี้ไม่เปลี่ยน อันนี้ก็ไม่เปลี่ยนนะครับ ต่อไป <coughs> สารละลายเบเนดิกครับ โอเค ชัดเจนอยู่นะครับ ปกติแล้วเบเนดิกของเราเนี่ยจะทำหน้าที่ในการทดสอบสารจำพวกของน้ำตาล โอเคนะ เมื่อเราทดสอบน้ำตาลนะครับ เขาจะมีสองกรณี กรณีไม่เติมกรดนะครับ เมื่อเราไม่เติมกรดนะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการทดสอบน้ำตาลที่อยู่ในรูปของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะครับ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว อ่ะครูเขียนว่าเดี่ยวแบบนี้นะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ มีการเติมกรดเข้าไป เขาจะเกิดปฏิกิริยานะครับ และเมื่อมันเกิดปฏิกิริยานะครับ แสดงว่ามันคือน้ำตาลโมเลกุลคู่ หรือว่าน้ำตาลโมเลกุลที่มันใหญ่กว่าเดิมนั่นเองนะครับ เป็นพวกของ ถ้าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวก็คือพวกของโมโนแซคคาไรด์ น้ำตาลโมเลกุลคู่ก็พวกของโพลีแซคคาไรด์ถูกไหม ไดแซคคาไรด์ โพลีแซคคาไรด์แบบนั้นครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูครับ ปกติแล้วสารละลายเบเนดิกนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนเป็นตะกอนสีแดงอิฐนั่นเอง ดังนั้นอันไหนบ้างที่เป็นตะกอนสีแดงอิฐครับ ก็มีอันนี้ถูกไหม แสดงว่ามันมีน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว เจอละ ต่อมาครับ เมื่อเราเติมกรดเข้าไป เป็นไง อันไหนเป็น ตะกอนสีแดงอิฐอีกบ้าง อันแรกไม่ต้องแล้วนะ เพราะเรารู้แล้วว่ามันคือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว แสดงว่าเหลืออันที่สองถูกไหมครับ อันที่สาม อันที่สี่ไม่ใช่ นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าอันที่สองอ่ะ มันไม่ใช่น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวแล้ว มันก็ต้องเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ หรือว่าเป็นพวกของโพลีแซคคาไรด์นั่นเอง นะครับ ที่แบบมันใหญ่ๆขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเรามาไล่กันดูนะครับว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดบ้าง ข้อที่หนึ่งครับ สาร A มีน้ำตาลซูโครสเป็นองค์ประกอบอ่ะก็ดูเลย A ครับ ปึ๊บ A เนี่ยเราพบว่าเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวใช่ไหม แต่ซูโครสเป็นยังไงครับ ซูโครสเนี่ยเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่นะ ซูโครสเนี่ยเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ ดังนั้นจึงไม่ใช่นะครับ A นี้ผิดเลย ต่อไปครับเรามาดูข้อสองกันดีกว่านะ ข้อสองก็คือสาร B เป็นสารประเภทโมโนแซคคาไรด์ โมโนแซคคาไรด์ก็ดูครับ B เป็นโมโนแซคคาไรด์หรือเปล่า ไม่ใช่นะ ผิดเลยถูกไหมครับ สาเหตุที่ผิดเพราะว่าเราไปดูเห็นไหมครับ มันเกิดเป็นเมื่อเราทดสอบด้วยสารละลายเบเนดิกต์และมีการเติมกรดเข้าไป พบว่าเกิดเป็นตะกอนสีแดงอิฐ แสดงว่ามันเป็นพวกของโพลีแซคคาไรด์ อืมแล้วเราก็ไปพบแป้งด้วย ซึ่งแป้งเนี่ยมันก็คือแบบเป็นยังไงครับ เป็นโมเลกุลที่มันใหญ่แล้วถูกไหม ดังนั้นไม่มีทางที่จะเป็นโมโนแซคคาไรด์ โอเค ข้อต่อไปเลยครับ ข้อที่สาม สาร C เราไปดูสาร C ครับปุ๊บสาร C นี่เราพบพวกโปรตีนใช่ไหม แล้วเขาว่ายังไง มีธาตุคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน และไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ อันนี้ก็ถือว่าชัดเจนอยู่นะ ถูกต้องครับ ทำไมถึงถูกต้อง เพราะว่าปกติแล้วนะครับ สารจำพวกโปรตีนก็จะมีธาตุที่เป็นองค์ประกอบหลักๆนะก็คือคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน และไนโตรเจนนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อสามจึงถูกเป็นองค์ประกอบหลักของโปรตีนเลย คาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน ไนโตรเจน ต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่สี่กับข้อที่ห้านะ เผื่อแบบข้ออื่นแบบมีโอกาสถูกหรือว่าผิดอะไรแบบนี้เราก็ดูทุกข้อนะ แต่ว่าถ้านักเรียนทำข้อสอบจริงๆอ่ะนักเรียนก็ข้ามไปทำข้ออื่นได้เลยนะครับ เมื่อเจอคำตอบที่ถูกต้องแล้ว ข้อที่สี่ครับ สารดีด็อกดูสารดีด็อกปุ๊บ อ้าว นี่ไง สารดีด็อก คือน้ำมันที่มีองค์ประกอบมาจากกรดไขมันอิ่มตัวเท่านั้น ข้อที่สี่ก็ยังผิดครับ สาเหตุที่ผิดเพราะว่าถ้า เป็นกรดไขมันอิ่มตัวเท่านั้นเนี่ยมันจะไม่เกิดการฟอกจางสีนะครับไม่เกิดการฟอกจางสีสีน้ำตาลมันจะไม่หายนะในกรณีของสารละลายไอโอดีนตรงนี้นะครับสีน้ำตาลมันจะไม่จางหาย โอเคนะครับแต่นี่มันจางหายแสดงว่ามันอาจจะแบบมาจากกรดไขมันไม่อิ่มตัวด้วยก็ได้ ต่อมาครับ ข้อที่ห้า สาร A และ B ถูกย่อยด้วยเอนไซม์แล้วจะได้น้ำตาลโมเลกุลคู่เหมือนกัน A และ B ไปดู A ครับ A เนี่ยเริ่มต้นมันคือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวแล้วถ้ามันถูกย่อยอ่ะมันจะกลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ได้เหรอไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวมันก็คือเล็กกว่าน้ำตาลโมเลกุลคู่แล้วถูกไหมผิดตั้งแต่สาร A แล้วครับตรงเนี้ย โอเคนะครับก็ถือว่าช้อยเนี่ยค่อนข้างที่จะหลอกเราเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ข้อนี้นะครับคำตอบที่ถูกต้องคือตอบข้อที่สามนะครับหวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของครูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย